อันนี้ sound card รุ่น วี แปด วี แปด เนี่ยเป็น sound card ที่ดังมากรุ่นแรกๆของระบบการขายออนไลน์ที่เขานำมาใช้กัน เป็นตัวเล็กกระทัดรัด นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะก็จะมีปุ่ม ต่างๆ อันดับแรกก็วิธีต่อก่อน สายไมค์ไมโครโฟนตามท้องตลาดนะแต่แต่เสียงมันจะไม่ดูดดีเท่ากับไมค์ตัวนี้ เป็นคอนเดนเซอร์ไมค์นะ ให้หาไมค์คอนเดนเซอร์นะครับไปทำร้านเขาไปแต่ว่าอันนี้ก็ไมค์คอนเดนเซอร์เช่นเหมือนกันไมค์ตัวนี้ที่จะไปด้วยนะ ช่องเสียบก็เอาสายไมค์เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ไมค์ได้สองตัว แต่นิยมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะ ไอ้ไมค์ dynamic เนี่ยเป็นไมค์ทั่วไป มัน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 รับสัญญาณเสียงไม่ดีเท่าเท่ากับไมค์คอนเดนเซอร์คอนเดนเซอร์นี่ก็คือมันตัวจับสัญญาณ แบบเร็วต่อเสียง ส่วนไมค์นั้นมันจะมีด้านรับเสียงอยู่ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ให้ดูดีๆไม่ใช่พูดใส่ตรงนี้แล้วเสียงมันจะดังดี พูด เราต้องพูดใส่ตำแหน่งอย่างนี้นะครับดูมองดูมันทะลุเห็นอยู่ เราบางทีก็ใช้ mark ใช้คัตเตอร์กรีดให้เป็นแผลตรงตำแหน่งที่เสียงดีที่สุดแต่ถามว่าร้องเพลงตรงนี้ได้ไหมก็ได้ แต่มันไม่ดีเท่ากับไมค์มันเสียงไปโดยตรงกับรับไอ้คอนเดนเซอร์ตัวไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ช่อง ดูตามรูปนะครับ อันอันนี้ไมค์อันอันนี้ไมค์เหมือนกัน หูฟังหูฟังมีอยู่สองสองอัน ครับ อัน อันหนึ่งมันเป็น headphone headphone ก็คือหูฟังทั่วไปนะครับ ใช้ฟังได้ปกติเหมือนกันเลยกับช่องนี้ช่องนี้มันเป็น earphone speaker มันมีต่อท้ายด้วยคำว่า speaker มันนั่นก็หมายความว่าใช้หูฟังได้เหมือนกันแต่หูฟังช่องนี้จะสำหรับ อ่าเป็นหูฟังที่มีไมโครโฟนด้วยที่ เหมือนนักบินอวกนักบินเหมือนเหมือนอ่า โอเปอเรเตอร์ห้างนะครับเขาจะมีไมค์เล็กๆอยู่ติดใกล้ๆปากอ่ะไมค์ใช้เสียบตัวนี้นะมันจะมีไมโครโฟนไปพร้อม นะ ช่องถัดไป ช่องนี้นะครับคำว่า charging ก็คือ อ่าสำหรับชาร์จมันเป็น Type อ่า ยู เอส บี นี่นี่นี่ ด้านหนึ่ง ยู เอส บี ด้านหนึ่งเป็นไมโครนะครับ ก็ เสียบหงายขึ้นนะครับ เดี๋ยว แล้วตัวนี้ก็ไปชาร์จแบต เครื่องนี้มันจำเป็นจะต้องชาร์จแบตอยู่ตลอดเวลา ช่องต่อไปก็คือ ช่องเสียบ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก นะครับเสียง เสียง นะถ้าใครใครมีโน้ตบุ๊กก็จะใช้โน้ตบุ๊กได้นะไม่เสียบก็ได้ถ้าถ้าไม่ใช้เสียงจากโน้ตบุ๊กแต่อยู่ที่นี่จะใช้เสียงจากโน้ตบุ๊ก นะครับก็คือเสียงตัวนี้ อัน สามจุดห้า นี่เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับเสียบอันนี้เสียบแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้เข้า คือเอ็ก โอ้มันตัวเล็ก คือ Accompany นะครับหงายขึ้นเหมือนกันกับตัวนี้เหมือนกับตัวชาร์จนะครับ เสียบเข้าสุดนะครับ เสียงเพลงจากนี้จะเข้ามาอยู่แล้วจะถูกควบคุมด้วย volume พวกนี้ นะช่องต่อไป มันมีเหลืออยู่สองช่องคือไลฟ์หนึ่งกับไลฟ์สองสำหรับเราจะไลฟ์สดนะครับ เครื่องนี้สามารถใช้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์ได้ทั้งสองเครื่องนะครับใช้ช่องไหนก็ได้เราคนเดียวนะ ในที่นี้ สายมันเป็น ไมโครเพราะนั้นก็เลยซื้อตัวแปลงไมโครมา เราก็เสียบอย่างนี้แล้วก็เสียบ Type C เข้าไปอีกต่อหนึ่ง นี่ดังแก๊กมันก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ระวังหัก นะแต่มีสำรองให้ ฟังทางปลายสายตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์เครื่องที่เราจะไลฟ์สดนะครับ หมายถึงเป็นช่องที่เป็น Type C นะ Type C เป็นโทรศัพท์อ่า Android นะครับ อ่า เราคุยเรื่อง Android เท่านั้นส่วนตัวนี้ก็ว่างไว้ถ้าไม่มี ถ้าไลฟ์สองช่องพร้อมกันก็ก็ทำเหมือนกันเลย อ่าอันนี้ช่อง ทีนี้ หูฟัง อันนี้หูฟัง ก็เสียบ ถ้าหูฟังไม่มีไมโครโฟนให้เสียบช่องนี้ นี่นี่ช่องนี้ แต่อันนี้มีไมโครโฟนด้วยก็คือเสียบช่อง ช่อง earphone speaker นะครับ speaker ก็คือ อมี ไมค์ด้วยนะครับเสียบเข้าตรงนี้เสียบให้สดนะครับ ก็ใช้งานได้อ๋อ ทีนี้เสียบ อันนี้เสียบ ยู เอส บี แล้วมันจะมีแสงขึ้น ถ้า ถ้าจะบลูทูธ อันนี้มันบลูทูธ บี ที Power Bluetooth ถ้าแสงสีนี้คือยังไม่เปิดเครื่องนะครับ ต้องกดค้างไว้สามวิให้ไฟสีฟ้ามันขึ้น เนี่ยกดค้างแล้วมันก็จะ มีไฟสีฟ้ากับพริบ คือเราเปิดแล้วมันกับพริบนี่ก็คือบลูทูธด้วยคือมันเปิดบลูทูธไปในตัวเพราะฉะนั้นเราก็ใช้โทรศัพท์ของเราค้นหาบลูทูธ ค้นหาคำว่า วี แปด นะครับ ค้นหาคำว่า วี แปด ในบลูทูธโทรศัพท์ เครื่องสำหรับเปิดเพลงนะครับ ไม่ใช่เครื่องสำหรับไลฟ์นะ เครื่องเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง เปิดค้นหาบลูทูธบูแปดแล้วก็เชื่อมต่อกัน เมื่อเชื่อมต่อกันเสร็จปุ๊บเราสามารถเปิดเพลง เข้ามาได้เลยแล้วก็ ควบคุม music ควบคุมด้วย music ตัวนี้คือหรี่เสียง low เสียง มอนิเตอร์ก็คือ เราเสียบมอนิเตอร์ในห้องไลฟ์ของเรามีลำโพง แต่เราเปิดควบคุมเบาๆควบคุมเสียงนะครับไม่สำคัญ นะ volume ตัวแรกนี่เป็นไมค์นะครับ mic นะเปิดขึ้นตามตามใจเรา มันมีปุ่มนะเลื่อนแต่ส่วนมากเปิดประมาณ สี่สิบห้าองศาสี่สิบห้านาฬิกา นะครับ อันนี้ Echo Echo ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะพูดไลฟ์ธรรมดานะครับขึ้นมาสักสองหรือสาม สองครึ่งหรือสามขีดนะครับขึ้นมาแค่นี้นะครับ ไม่งั้นเสียงมันจะไม่น่าฟังมันจะ Echo นะครับการพูดก็คือสองหรือสองครึ่งหรือประมาณนี้แหละลองไป test เอา นะแต่ถ้าร้องเพลงก็ ห้าสิบ นาฬิกาเออไม่ใช่ห้าสิบนาที ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ไม่ควรสุด ถามว่าสุดได้ไหมก็สุดได้ มันก็จะ echo มาก นะ ปุ่มนี้ที่นี่ปุ่มห้าห้าปุ่มนี้อ่า volume volume ห้าปุ่มนี้ นะ treble ก็คือเสียงแหลมนะครับเปิดเสียงแหลมระบบเพื่อจะควบคุมเสียงเพลง เราอันนี้เราเชื่อมมาจากโน้ตบุ๊ก <coughs> เราก็จะควบคุมเบสให้เบสมากเบสน้อยอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าให้เบสมากไว้ก่อนนะประมาณห้า ห้า ห้าสิบนาทีนะครับประมาณอันนี้ก็ห้าสิบนาที นะ แต่ถ้าแหลมมากไมโครโฟนเราก็จะมีโอกาสหอนถ้าหากว่าเราใส่เราเรามีมอนิเตอร์แถวนี้ นะมันก็จะเกิดอาการหอนนะครับ Record นะ record ก็คือการบันทึกเสียงก็คือการส่งสัญญาณออกไปหาไลฟ์สดก็คือเปิดสุดเลย record นี้เปิดสุดเลยเปิดไว้สุดเลยนะ นะ music ก็คือเปิดเสียงเพลงที่ควบคุมด้วยบลูทูธหรือ ตัวนี้ควบคุมบลูทูธเสียงบลูทูธควบคุมเสียง โน้ตบุ๊กนะครับควบคุมนะเปิดตามตามใจชอบเราว่าเราเสียงแค่ไหนขณะที่เราไลฟ์ลบ นะมอนิเตอร์ก็แจ้งไปแล้วว่าถ้าเราไปเปิดเครื่องต่อเชื่อมเครื่องเสียง นะเพื่อฟังเสียงคนข้างๆหรือ อะไรนะเราสามารถควบคุมได้นะ dot ปุ่มสีแดง dot ตัวนี้เป็นโหมด ดี เจ นะครับ dot แปลว่า ห้ามเหรอ ก็ อ๋อกีดกีดกั้น นะ dodge แต่คอยอ่านแต่ dot อย่างเดียว ปุ่มนี้เปิดขึ้นถ้ามันสีแดงขึ้นอย่างนี้ จะมีผล กับไมโครโฟนกับเสียงเพลงก็คือเสียงไมโครโฟนจะดังปกติเลยที่เราตั้งไว้แต่เสียงเพลงจะลดลงเหมือนดีเจเวลาเราพูดเวลาพูดไปปุ๊บ ขณะที่พูดเสียงเพลงก็จะลดลง เราไม่พูดเสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาก็เหมือนดีเจอะครับปุ่มนี้แต่เวลาเวลาพูดปุ๊บถ้าไม่มีเสียงเพลงก็ก็ปิดไปไม่ต้องใช้นะ electric ไม่ได้ใช้ นะ pitch bend นี่ก็เสียงเป็นเสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่นะครับอันนี้ พวกนี้ไม่ต้องใช้ไม่สรุปแล้วก็คือขณะที่เราไลฟ์สดปุ่มแดงนี้ไม่ต้องขึ้นยกเว้นปุ่มนี้อาจจะขึ้น เวลาเราร้องเพลงไม่ใช่เราร้องเพลงเราร้องเพลงต้องไม่มีปุ่มแดงนะครับ ถ้าหากเราร้องเพลงคาราโอเกะไม่ต้องมีปุ่มแดง ถ้าเราเปิดเพลง พร้อมกับการไลฟ์น่ะ ปุ่มปุ่มนี้ แดงขึ้นมาปุ๊บเพลงจะลดลงขณะที่เราพูดเมื่อเราเราไม่พูด เสียงเพลงก็จะดังขึ้นตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนพวกนี้คือเอฟเฟกต์ เสียงเชียร์เสียงปรบมือ เสียงหัวเราะเสียงปรบมือ ปรบมือเสียงโห่ เสียงปืน ครับ มีบันทึกเสียงได้แต่ไม่เคยใช้เลยต้องต้องไปศึกษาเปิดใน YouTube ไปค้นหาใน YouTube ว่าการบันทึกเสียง ใน วี แปด หรือเปล่านะค้นหาตามนี้มันมีใน YouTube เยอะแยะเลยการวิธีการบันทึกเสียงไว้ นะมันมีสองหนึ่ง สองสองนะ นะ ก็แค่นี้นะครับ